พี่คะ พี่ที่โทรมาหาใช่ไหมคะ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ ถ่ายกล้องนะ ถ่ายกล้องอยู่นะ <laughs> ถ่ายกล้องอยู่นะ
งั้นก็เอาเป็นข้าวติด
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ พี่อันนี้เห็นเราจากทางไหนคะ
จากอินเทอร์เน็ตครับ
จากอินเทอร์เน็ตคือ search มาเหรอคะ
search หาครับ
ไกลไหมคะ จากที่พี่จะใช้งาน
เอาไปใช้สระบุรี
อ๋อ ทางผ่านหรือว่ายังไงคะ
ไม่ออฟฟิศผมอยู่ที่บางกะปิ
เอาอยู่บางกะปิ อันนี้คือพี่ขับหามาเรื่อยๆเลยเหรอ
ก็ search หา
search แล้วก็วิ่งตรงมาเลยเหรอ
ครับ
แล้วมาหาตัวอะไรคะวันนี้
มาหาชุดขาตั้งมิเตอร์
ขนาด4 หุน แต่พี่จะใช้กี่ชุดอะคะ
ใช้ประมาณ 40 ชุด แต่ว่าอันนี้เอาไปเป็นตัวอย่างให้เขาดูก่อน
test ก่อนใช่ไหม
ครับ
อ๋อ ไปใช้ที่สระบุรี อันนี้งานประปาหรือว่าเป็นโครงการหมู่บ้านคะพี่
อันนี้เป็นงานของกรมทางหลวงบน innovate ไอ้ประปาชุดประปาใหม่
renovate ใช่ไหมคะ
อันนี้ก็สามารถ search ในอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ ว่าชุดขาตั้งมิเตอร์สำเร็จนะครับ มันก็จะโชว์ขึ้นแล้วก็กดเข้าไปดูได้เลย มันก็จะขึ้นชื่อร้านแล้วก็ search ชื่อร้านแล้วก็วิ่งมาที่ร้านได้เลย
ถ้าลูกค้าวิ่งตรงมาก็คือสามารถมาดูสินค้าที่หน้าร้านได้นะคะ หรือว่าจะโทรมาหาเราแล้วก็สั่งซื้อทางช่องออนไลน์ก็ได้เหมือนกันค่ะ ก็จะมีทั้งช่อง YouTube นะคะ ที่เป็นช่องใหม่ก็คือ HD pipethai Channel นะคะ ลูกค้าแล้วก็ฝากนะคะกดติดตามทุกๆช่องทางของเราเลยนะคะ แล้วก็เรามีเว็บไซต์นะคะ มีเว็บไซต์ก็คือเป็น hdpipethai.com นะคะ สามารถเข้ามาดูสินค้าได้เบื้องต้นนะคะ หรือว่าโทรค่ะ แล้วก็ทักแล้วก็แชทเข้ามานะคะ สอบถามข้อมูลสินค้านะคะ แล้วก็ยังมีรายละเอียดเกี่ยวกับสินค้าหรือการจัดส่งอีกมากมายนะคะ อยู่ในที่นี่เลยค่ะ